นี่คือกล้า ห้องที่นั่งอยู่ก็โลกของเขานั่นแหละ เป็นห้องที่เขาใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนมากมายของเขา แล้วก็เพื่อนรักของเขาด้วย วันๆก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ กิน เล่น วาดภาพ นอน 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 จะเป็นยังไงถ้าคนทั้งโลกคิดแบบแกในตอนนี้ ถังขยะก็อยู่ใกล้แค่เนี้ย ทิ้งให้ลงก็ไม่ได้ แกอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่คนที่รับผลกระทบไม่ใช่แค่กับแก แต่เป็นคนที่อยู่ร่วมห้องกับแกด้วย แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่แกทำก็จะย้อนกลับมาหาคนที่แกรัก แล้วก็ตัวแกเอง เราควรจะเริ่มได้หรือยัง แค่ทิ้งขยะให้ถูกที่ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ แค่กล้า ถ้าอยากเปลี่ยน